ตีไหมเป่านี่ไหมวิปครีมไหม
ทานเลยค่ะ อืม
ดีเนาะ
อืม
หลายคนนะครับอาจจะได้เห็นคลิปที่พี่แนทได้แสดงอภินิหารไปนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆก็เอาไปเล่นซ้ำกันสนุกเลยแต่ดูท่าทางมีคนไม่ค่อยสนุกด้วยเพราะว่าคลิปที่ออกไปครับมันเห็นเป็นคลิปใช่ไหมฮะแต่บางทีมันก็ไม่ได้ถูกบันทึกไว้ซึ่งก็มีหลายครั้งเหมือนกัน ผมก็รู้แหละว่าไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย วันนี้เขาก็เลยจะพาเองมานี่ไงมากินร้านอาหารอร่อยๆไงวิวสวยๆเริ่มมีรอยยิ้มบ้างยังกิ้งนึง
ไม่รู้
<laughs> และร้านนี้นะที่เด็ดเขาเลยนะคือกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆปึ้งแป้งเลย <laughs> มีรอยยิ้มแล้วมีหนึ่งยิ้มแล้วมีหนึ่งยิ้มแล้วและที่นี่นะไม่ต้องไปไกลถึงอยุธยาด้วย เริ่มอีกหนึ่งยิ้มนะเริ่มอีกหนึ่งทีมงานขอกุ้ง นี่แค่ sample เนี่ยลองดูดิเทียบกับหน้าใหญ่กว่าหน้าเขาอีกนะเนี่ย
คือใหญ่กว่าหน้าเข้าใจแต่กลัวกุ้งหล่นมากเลยอะ
<laughs> เดี๋ยวเขาไปดูบรรยากาศข้างในอาจจะยิ้มมากกว่านี้ก็ได้เนาะเขาไปดูข้างในกัน ดูกุ้งสิตัวเบลอเลยนะ <laughs> เป็นไงบรรยากาศดีใช่ไหม
ดีมากเลย
แต่รู้สึกแปลกๆไหม
ให้
อะไรของมึง
อ้าวก็เมื่อวานเห็นบอกจะกินกุ้งกินกุ้งก็นึกว่าชวน
ก็กูถามอยู่ว่าเอ้ยร้านไหนดีร้านไหนดี
ร้านนี้ไงดี ตามนัดเลยตามเวลาเลยเนี่ย
เอ้ยก็กูจะมากินกันสองคนเว้ย
เอาเหรอนี่คือจะมาเดทกันเหรอ
เออแต่
นี่ไงก็เลยใส่เสื้อสีแดงมาเลยไงอะ
ก็ไม่เกี่ยวอยู่ดี
เหรอ
ดีแล้วเราจะได้สั่งหลายๆอย่าง
อ่าหน้าเนี่ย
จะได้มีคนช่วยหาร จากที่เมื่อวานเราคุยกันเนี่ยที่นี่มีอะไรดีบ้าง
กุ้ง
ใช่ตะกี้กูเห็นแล้วกุ้งแบบโตเท่านี้เลย
แล้วก็วิว
เออแต่คุณใจร้ายนะมาคนเดียวนึกว่าจะพาส่งพาสาวมา
ไม่ว่างติดงานก็เลยมาคนเดียว
มีกวงเพิ่มมาก็เท่ากับมีกำลังคนในการกินเพิ่มขึ้นอีกเดี๋ยววันนี้เรามาสั่งอาหารกันเพราะที่เนี่ยทีเด็ดคือกุ้งเลยกุ้งเขาจะมีแบบขนาดแบบ9ขีด
โอ้ตัวใหญ่เลยนะ
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากแต่ว่าเรื่องขนาดอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องถามเขาว่าวันนี้มีขนาดไหนบ้างแต่จะอย่างไรนั้นให้เขาจัดมาดีกว่า วันนี้เรากินกันเยอะขนาดนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับผมสวัสดีค
ผม
ับ
รับ
อันนี้เมนูแรกนะครับผมกุ้งสไลด์ครับไม่ต่างจากกุ้งแช่น้ำปลาตรงที่เราไม่ได้แช่เราบังคับให้กินแบบนี้เลย ใช่
เป็นกุ้งช็อต
ทานแบบกระดกยกครับผมน่าจะคุ้นเคยกันอยู่
ครับผม ชนกรุ๊บ ดี
มาก
การที่คุณจะกินกุ้งแช่น้ำปลาคุณต้องมาตัดกุ้งเหลือกมาละเอาผักนู่นผักนี่ปั้นปั้นปั้นเป็นหนึ่งคำแต่นี่ปั้นมาแล้วเป็นหนึ่งคำ
ซอสเซิร์ชอยู่ในนี้ครบเลยแซ่บอร่อยมากเลยอ่ะผมให้เป็นกุ้งแช่น้ำปลาที่อร่อยที่สุดในชีวิตเลย ขออีกสักทีแล้วกัน
การได้คือกุ้งตะไลกับเจ้านี่รสชาติมันช่างดีจริงๆเลยว่าไหม
ว่าอยู่
เห็นไหมล่ะทุกคนเนี่ยส่วนเกิน
ครับผมแล้วก็อันนี้คือปอเปี๊ยะปากอ้าครับ
ปอเปี๊ยะปากอ้า
อันนี้เป็นเมนูที่พี่ชายเป็นคนคิดขึ้นมาที่เขาเรียนเชฟมาผมไม่รู้ว่าที่อื่นมีหรือเปล่าแต่ว่าตัวไส้ตัวอะไรพวกนี้เขาคิดขึ้นมาเองสองเมนูนี้เป็น2เมนูที่ตั้งต้นของร้านนี้มาครับผม
ขออนุญาตลองเลยนะครับผม
เชิญครับผม
อ่ะอันนี้ให้พี่จอยประเดิมก่อนเลย
จับตาดูทันไหมคะทุกคน
ไม่ต้องไปย้ำ เดี๋ยวผมตักให้นะครับพี่จอย
แล้วก็ตักส่งไปให้กวงอย่างเงี้ย
ตักให้มึงด้วยก็ได้
โอ้ขอบคุณครับ
บอกเลยว่าพี่เอ็ดต้องชอบมาก
เพราะว่า
หวาน
สิ่งที่ได้คือกรอบหวานเป็นหมูสับที่มีการปรุงรส
เหมือนไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน
ถูกใจสายหวานแน่นอนแต่ไม่ได้หวานปี๊ดจนแบบทานไม่ได้นะหวานแบบอร่อย
มาแล้วครับผม
โอ้โห
เมนูเด็ด signature ครับผม ก็เราจะเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้ม2สไตล์นะครับผมเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของทางร้านแล้วก็น้ำปลาพริกมะนาวซึ่งน้ำปลาพริกเนี่ยมีแต่คนชมว่าอร่อยมากถ้าเกิดเป็นถึงฤดูของเขาเราจะมีมะกอกน้ำครับผมที่เอาไว้ใส่ในตำปูปลาร้าเราจะฝานใส่ลงมาด้วยมันจะนัวครับผมถ้าเกิดแนะนำเป็นสูตรตาม original ทางร้านแนะนำให้ทานนะฮะให้ตักมันกุ้งโรยบนข้าวน้ำปลาพริกโรยเสร็จแล้วก็เนื้อกุ้งจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วทานไปพร้อมกันทั้งหมดแล้วมันจะได้ครบรสครับผม
อันนี้ตัวนี้ไซส์เท่าไหร่ครับ
2ตัวนี้12ขีดครับผม
2ตัวนี้12ขีดก็คือตัวละประมาณ
6ขีดครับผม
แล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่อะไรตัวที่ใหญ่สุดนะครับ
ประมาณ 9.2 ขีดครับผม
โอ้
เกือบโลฮะ
อย่างนี้มีขนาดที่แบบแนะนำไหมครับบอกว่าถ้าลูกค้ามาคือแบบขนาดนี้คืออร่อยแน่นอน
4 ขีดครึ่งถึง6ขีดครับ
อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยว่าอยากได้ตัวใหญ่ไหมครับ
แต่ที่นี่การันตีอย่างหนึ่งคือถ้ากุ้งไม่ดีกุ้งไม่มีมันคืนได้เลยครับผมเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย
ตอนนี้มีมันแล้ว <laughs> ขายข้าวสวยครับรบกวนนะครับผมขอข้าวสวยด้วยขอบคุณนะครับ เอาข้าวมาก่อน
พี่แนทเอามันไหมครับ มันกุ้งอ่ะมันกุ้ง
เอาครับเดี๋ยวผมตักเองดีกว่า
ไปแล้ว
ใส่ช้อนนี้พี่แนทราดให้หน่อย
ได้ค่ะ ไม่เคยกินอย่างนี้มาก่อนเพราะปกติเราราดซีฟู้ดอย่างเดียวเลยราดซีฟู้ดอย่างเดียวเลยเนาะ
แค่ลงมีดไปก็คือรู้สึกถึงความเด้งเลยอ่ะมันเด้งๆเลยอ่ะ
ทำไมพี่จอยต้องทำท่ากลัวด้วยคะแค่เขาจับมีดเฉยๆพี่จอยต้องไว้ใจฉันสิเราอยู่ด้วยกันมาขนาดนี้แล้ว
พออยู่ด้วยกันมาขนาดนี้นี่ไงฉันถึงรู้ ว่ามันไม่มีความปลอดภัยเอาซะเลย
ได้อ่ะนี่ครับจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดซะหน่อย อืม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 
นอกจากหือมีอะไรอีกไหม
ผมอ่ะเคยดูรายการคุณโคดี้เขาบอกว่าที่นี่ย่างกุ้งเนี่ยแบบ perfect อ่ะ
อุณหภูมิดีใช่ไหมฮะ
สุกกำลังดี
ความสุกกำลังดี
แบบว่าย่างตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนมาย่างตรงหัวอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่าเวลามาสั่งที่นี่อาจจะนานนิดนึงเพราะว่าเขาพิถีพิถันในการย่าง
ใช่
กรอบเด้งนุ่มมันอยู่ด้วยกันได้จริงๆคำนี้
ดีเนาะ
อืม อืม
แต่ที่กินมาที่โดดเด่นคือพริกน้ำปลาเขาถึงแบบเสิร์ฟมาให้เลยแบบคุณเอาไปเลยเพราะว่ารู้มันอร่อย
อันนี้ก็เป็น signature อีกแล้ว อันนี้เป็นหมูผัดพริกแกงชาวสวนครับผมเป็นสูตรของคุณยาย น้ำพริกที่เอามาผัดเนี่ยคือเด็ดมาจากหลังสวนเลย จะมีพวกตะไคร้ข่าพริกขี้หนูสวน ใบมะกรูด ยอดมะกรูดอย่างเงี้ยครับผมเอามาโขลกรวมกันแล้วก็ผัด
ชิมค่ะพี่กงครับ
โอ้ขอบคุณครับ
เผ็ดจริงแค่ไหน
กลิ่นเครื่องแกงแบบว่าหอมมาก เผ็ดแต่อร่อยมาก
ผมว่ามันเผ็ดเครื่องเทศอะเผ็ดเครื่องเทศมันจะแบบเหมือนเผ็ดพริกอะถ้าเผ็ดพริกมันจะแสบร้อนแต่นี่คือแบบเผ็ดเผ็ดหอมๆอะใส่พริกน้ำปลาสิ กินกับอะไรก็อร่อยแต่ผมว่าถ้าใส่พริกน้ำปลาอาจจะตีกันนิดนึงแต่ก็อร่อยอยู่ดี
อุ้ย
อันนี้เป็นปูหลนโบราณครับผม
อุ้ยหลน
โอ้
เสิร์ฟพร้อมผักสด อันนี้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีเพื่อสุขภาพด้วยครับผม
ปกติกินหลนกันยังไงอะ
ก็กินกับผัก
มันกินกับผักใช่ป่ะ
ใช่ครับ
คือบางทีถ้าใครไม่ชอบกินกับผักเนี่ยอย่างเขาก็จะกินกับข้าวราดข้าวให้กินเลย
อ่ะ ได้ผมตักให้มา
ขอบคุณครับ
ผักไหมผักไหมนี่ครับตักใส่ผัก
ไม่
กินผักสิดีคุณจิรุต
เหมือนเป็นพ่อแม่แล้วกูเป็นลูกแล้ว
อืม
ผมว่าหลนที่นี่หวาน PS มาต้องชอบมากเพราะว่าที่นี่หลายเมนูติดหวานตะกี้ตกใจแตงกวาตอนแรกกัดไปนึกว่าจะกรึบพอตะกี้กัดไปงับนุ่มๆเลยแบบฮะพี่กวง
จ๋า
อยากลองเอาหลนมากินกับพริกน้ำปลา
อีกแล้วเหรอ
ผมว่ามันไปด้วยกันได้
ได้ไหม
ผมว่าดีกลมกล่อมขึ้นไม่เชื่อคุณลอง
แต่ปกติหล่นก็จะติดรสชาติจะหวานอยู่แล้วไง
มันจะดึงๆนิดนึงกินง่ายขึ้น
ผมต้องกินกับข้าวนะอันเนี้ย
อาหารไทยส่วนใหญ่ก็ต้องควรจะกินกับข้าวเนาะแล้วที่คุยกันไปสักพักกูลืมพี่จอยแล้ว
ส่วนเกิน
โอเคครับ มาถึงเมนูยำกันบ้างครับผมอันนี้ยำตะไคร้กุ้งแม่น้ำครับผม
อุ้ย
เราจะเลือกใช้กุ้งแม่น้ำไซส์10 ตัวโลมาเป้งๆอย่างนี้เลยครับผม
โอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้ขอบคุณค่ะ
แดดพี่จอยอ่ะ
ตักให้ลูกด้วยตักให้ลูกด้วย
อันนี้ของคุณจิรุตนะครับ
มึงต้องการอะไรเนี่ย
อ่ะที่เหลือของกู
โอ้
อ๋ออย่างนี้นี่เองไอ้คนชั่ว ขนาดกุ้งตัวเล็กผมก็มีความรู้สึกว่าเขาก็ยังย่างได้ดีนะ
อันนี้เขาไม่น่าจะย่างนะครับคุณ อันนี้น่าจะเป็นใช่ครับ
ทำให้สุก ขนาดเป็นกุ้งตัวเล็กเขายังทำให้สุกได้ดีเลยนะครับครับครับขอบคุณครับกวงครับ
เปรี้ยวหวาน
หอมตะไคร้กินแล้วสดชื่น
มาเมนูต่อไปเลยครับ ฉู่ฉี่สดปลาเนื้ออ่อนครับผม
โอ้ยชูชี
ใช่ครับปลาเนื้ออ่อนนี่จากชัยนาทมาเลยต้นน้ำเลยครับผม
ดีมากเลยอร่อยมากเลยกินเร็วๆ
อร่อย
ลองจากกุ้งก็จานนี้จริง
จริงๆอันนี้อร่อยแต่ว่าคำว่าปลาเนื้อนุ่มเนี่ยอันนี้นุ่มจริง
ปลาเนื้ออ่อน
เนื้ออ่อนเนื้ออ่อนครับเนื้ออ่อน
อยากกระโดดลงไปว้าย
เอาใหม่กินเข้าไปกินไปเยอะจะได้ฉลาดฉลาด
โอ้โห มึงด่ากูเถอะแต่ว่าครับทุกอย่างก็ต้องทดลองด้วยพริกน้ำปลา
นี่นะครับก็เป็นช่วงถัดมาจากกวงแกะกล่องเป็นกวงแกะก้างนะ
แล้วก็สุดท้ายล้างคอกันนิดนึงครับผมต้มยำปลาคังครับ
โอ้โห
โห
อุ้ยโอ้โหพริก
เฮ้ยอันนี้ดูน่ากินมากเลยดูเดือดมากเลยครับ
ครับผม
ขอพริกน้ำปลาเพิ่มด้วย
พริกน้ำปลาเพิ่มได้เลย
สองเลยครับ
สองเลยโอเคครับ
ให้ปวดได้ครับพอแล้วค่ะ
สวีทกันเขาสวีทกัน
อีกวงมาแล้วนะ
ไอ้
เอาจริงก็เหมือนทริปพ่อแม่ลูกเหมือนกันนะ
สดแล้วคล่องคอ
สดแล้วมันลื่นมันเหมือนล้างแบบฉู่ฉี่ตะกี้แบบรืดหายไปหมดเลยอะ
เนื้อแบบแน่นๆเลย
เนื้อละเอียดแน่นไม่คาว
แน่น
แล้วจิ้มซีฟู้ด โอ้โห อร่อย
อันนี้จะเป็นของหวานสไตล์ western นะครับผม homemade บราวนี่เสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมครับผมบราวนี่นี่พี่ชายทำเองเลย
ว้าว
อ๋อ
ครับผม
ติมไหมเปานี่ไหมมิวกินไหม
ทานเลยค่ะ
กินเข้าไปนะจะได้อ้วนๆอร่อย ไอติมมะพร้าวเหรอ
ในไอติมมีเนื้อมะพร้าวให้เคี้ยวแต่มันเข้ากับบราวนี่มากเลยนะ
โอเคนะผมเพิ่งเคยกินไอติมมะพร้าวกับบราวนี่เพิ่งรู้ว่าเข้ากันแฮะ
อันนี้มีเสิร์ฟทั้งปีนะครับข้าวเหนียวมะม่วงครับผม้
โอ
โอ
ย
ง่ายๆแต่อร่อยมาก
้
ไปละไปแล้วเว้ย
เฮ้ ย
ไปละ คุณแนทกับคุณจอยไม่น่าชอบข้าวเหนียวมะม่วง
ให้พวกเราลองก่อนนายอย่าตัดสินไปเอง
ฮะ ข้าวเหนียวอ้วนอย่ากินเลยลดน้ำหนักอยู่นี่
ได้ข่าวว่าช่วงนี้นายลดน้ำหนักเหมือนกัน
ป้าไม่ต้องเถียงกันมาทางนี้
นายก็ลองแบ่งให้เราด้วย
รู้กันหรือเปล่าว่าน้ำกะทิจริงๆแล้วเขาให้ราดข้าวเหนียวหรือให้ราดมะม่วง
เออ
มันแล้วแต่ชอบ
ไม่
จริงเหรอมันมีหลักสูตรใช่ไหม
ผมก็เคยเถียงเรื่องนี้กับเพื่อนเหมือนกันคุณว่าราดอะไร
ผมเป็นสายที่เลือกจะราดในสิ่งที่อยากกินผมอยากกินข้าวเหนียวผมก็ราดข้าวเหนียวผมอยากกินมะม่วงผมก็ราดข้าวเหนียวคือแบบจะกินอะไรก็ราดนั้น
ไม่ได้ผมว่ายังไงก็ต้องราดข้าวเหนียว ราดมะม่วงไม่ได้
ราดข้าวเหนียว
ราดอะไรครับ โอเคเราเป็นบ้านสายราดข้าวเหนียว
ตักราดให้พี่จอยนี่คือถ้าราดมะม่วงนี่คือฮานะ
เดี๋ยวกูโดนเมียด่า <laughs> ตะกี้ก็มีสะกิดมานะครับทางร้านก็บอกว่าแนะนำให้ราดข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนุ่ม
คือบราวนี่ก็อร่อยนะผมแพ้ข้าวเหนียว
ผมว่าผมจะโอนเอียงมาทางนี้หน่อยเพราะว่าเราจะกินข้าวสวยมาเยอะแล้ว
อ๋อ
ถามว่าอร่อยไหมอร่อยทั้งสองอย่างชอบ ชอบไหมครับ
เมื่อคืนเห็นกีตาร์ตัวใหม่
เว้ยเว้ย
แต่ทั้งหมดที่กินมากุ้งเผายืนหนึ่ง
กุ้ง
ผมว่าทุกเมนูที่เป็นกุ้งดีหมดกุ้งเผากุ้งตะไลนี่สูสีเลยอ่ะ
พี่กวงจะเป็นคนหลายใจแบบนี้ไม่ได้อะสมมติว่าถ้ามีกุ้งตะไลกุ้งแม่น้ำเผายำตะไคร้กุ้ง
คือผมเป็นคนชอบกินกับเครื่องดื่มอะไรเงี้ยผมก็จะเลือกกุ้งตะไลแล้วกัน
กุ้งแม่น้ำเผา
กุ้งแม่น้ำด้วย
เห็นไหมดีมากเราเป็นทีมเดียวกัน ลองมาก็เป็นชูชีปลาเนื้ออ่อน
ใช่
ฉู่ฉี่เขาทำเครื่องแกงอะไรดีอ่ะถ้าแบบดีเลย
ผมว่าถ้าพาผู้ใหญ่มาผู้ใหญ่ชอบเพราะว่ามันมีหลากหลายถ้าเราจะกลับมาอีกครั้งต้องถามคุณข้าวแล้วว่าวันเวลาไหนมันสะดวกบ้างครับที่แบบ
อ๋อ
เป็นเวลาเปิดปิดช่วงนี้
วันธรรมดาจะเปิด 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน วันเสาร์อาทิตย์จะเปิดบ่าย 3ถึงเที่ยงคืนครับผม แล้วก็มีดนตรีสดทุกวันเลย
ครับผม บอกสถานที่ตั้งโดยละเอียดได้ไหมครับ
ได้ครับผมอยู่ริมแม่น้ำใต้สะพานพระราม 5ครับผมฝั่งพระนครครับผมตรงเข้ามาใต้สะพานอีก 2 เมตรลงแม่น้ำเดี๋ยวขวาเข้าซอยครับผม
ยังไงติดต่อคุณข้าวได้นะครับทางร้านสยาม77
ครับผม ครับผมแล้วก็มีเพจ Facebook ด้วยครับผมก็ถ้าเกิดเรามีอัปเดตอะไรเราก็จะอัปเดตผ่าน Facebook Fanpage หรือไม่ก็โทรมาสอบถามที่เบอร์มือถือก็ได้ ฝากทางคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับผมว่าถ้าเกิดมาที่นี่ปุ๊บแล้วกุ้งไม่ดีเนื้อไม่ดีไม่มีมันบอกเด็กเสิร์ฟบอกพนักงานทางร้านได้เลยว่าขอเปลี่ยนกุ้งนะครับกุ้งไม่ดีที่นี่ไม่เสิร์ฟของไม่ดีให้ลูกค้าครับผมมาที่นี่ต้องอร่อยและอิ่มครับผม
ครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณคุณข้าวมากนะครับ
ครับผม
ขอบคุณ
ผมขอบคุณ
ขอบคุณ
มากเลย
นะครับผม
ทีมงานด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณที่ช่วยชีวิตผมนะวันนี้
อร่อยมาก
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
นี่ รอดแล้วเว้ยกู ดูจากสีหน้าพี่จอยก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้ผมจะต้องผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอร่อยเนาะอร่อยเนาะ
แล้วทำผิดอีกก็ต้องพาไปกินของอร่อยอีก
<laughs>
มึงก็ต้องเตรียมร้านไว้ให้กู
ได้สบายมาก
แล้วก็จะมานั่งอย่างนี้ด้วยกันอีก
ก็จะเป็น แต่คราวหน้าไม่ต้องนะ
เฮ้ยไปดิไปด้วยดิไปกินสองคนเนี่ยสั่งได้นิดเดียวนี่มาช่วย
ก็ได้ไว้มีโอกาสหน้าเจอกันและเช่นกันครับมีโอกาสหน้าเจอกับคนดูเช่นกันนะครับขอบคุณมากนะวันนี้บ๊ายบายจ้า
ครับ